สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคน นี่อะไรวะเนี่ย เตะได้ปะวะ แน่เตะได้ เกิดอะไรขึ้น เหมือน stream มีปัญหาอะไรบางอย่างนะ นี่คือยังไงฮิวขึ้นมา แล้วเราจะฆ่ามันได้ไหม เราต้องรีบฆ่าไลลี่แล้วนะ
アルティメットサイコクラッシャーインフェルノ。
ผมคิดว่าต้องเปิดเกาะตัวนี้ ไม่ติด พระคุณลุงเจ้า แต่จริงๆมันก็ไม่น่าศาสตร์อยู่แล้วนะ โอเคถ้าอย่างนี้ได้อยู่ ฮิวขึ้นมา โอเคมันเอาอันนี้ออก เปิดก่อนให้ติดนะโอเคสวัสดีครับเวฟอบ เวฟอบใช่ไหม สวัสดีนะ วันนี้เสียงผมก็ ยังไม่ปกติ ยังไม่ปกตินี่คือปกติเมื่อวานก็ไม่ปกติแล้ววันเมื่อคืนก็ไปหนักอีก ทำได้อยู่อย่างเดียวคือส่ายหัว จริงๆ ต้องชงชาซ่อมเลยอะ ชงชาซ่อมมัน เบาๆเบาๆ สวัสดีกำมัด10 ปีกใช่อย่างนั้นแหละแทนนี่ <coughs> อันนี้เขาจะน็อกเกตเราปะวะ แต่คิดว่าเขาน่าจะเร็วแต่ว่าเราน่าจะได้ลดเกตเขานะ เราก็จะสาดเขาเข้าไปปึ๊บ เกต ปึ๊บมึงแทรกกูแน่เลยแทรกก่อนชุหลีปะวะ นี่ไงแม่งแทรกจริง แต่ไม่ทันแล้วนะฮะ แต่ออมืด มันไม่ค่อยไอ้นี่เว้ยออมืดอ่ะมันไม่ค่อยใช้ท่าสาม ออมืดเป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยชอบใช้ท่าสาม อันนี้น่าจะเอา อันนี้เข้าไปสาดนะ ยิงแม่งสองรอบไปเลย เขาน่าทำมาทนมาสมควร โอเคสวย อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องตายบ้างละวะ ฮะ ได้ไหม ได้ไหม ได้เนาะ โอ้โหโคตรแรง โอเคอันนี้แม่งแรงมาก มันกำลังจะมีแล้วนะเว้ยมันกำลังจะมีท่าแล้วนะเว้ยท่าชุบอะ นี่ไง บอกแล้วว่ามันกำลังจะมีท่าชุบแล้วนะ ไม่ไหวว่ะสงสัยต้องใช้เป็นในนี่ดีกว่า ดักศาสตร์อะเพราะว่าขี้เกียจคิดนะ น่าจะต้องเป็น อันนี้มากกว่านะเพิ่มความแรงหน่อย ก่อนไฟดอนน้ำก่อนออกก่อน ไม่ได้ทำไว้เด้ ทีนี้ใส่เนมเหรอวะ อ่ะ เนี่ยมันตายอีกรอบไปนะ แบบนี้พอดูรับได้ อ่ะ ไปทีหนึ่ง ไปอีกทีหนึ่ง ไป ปัดตัวฮิวออก เรายังไม่มีศาสตร์นะ ได้ถ้าอย่างนี้ได้ มาแล้ว เร่งมาแล้ว มาแล้วมึง <laughs> แล้วแดงแดง สาวชอบ ขี้เกียจคิดครับขี้เกียจคิด เช้านี้สมองไปหมดแล้วเฮ้ยทำไมแอร์เป็นแล้ววะ แอร์ไม่เย็นสวัสดีนะครับพี่หง เอาลงไหมก็ลงอยู่ แต่ลงแบบว่าพระอืดพระอมอ่ะ เสียงมันยังไม่กลับมาเลยว่ะตายแล้ววันจันทร์ วันนี้ผมว่าอยู่ไม่นานนะเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวอะไรนะ เที่ยงนี้ ก็ต้องออกไปข้างนอกอีกแล้วนะ เช้านี้ตื่นมายังคิดอยู่เลย stream ดีปะวะ <laughs> stream ดีปะวะ พอละมั้ง โอเค เมื่อวานแก๊งไหนไปเยือนเมื่อวานคือลูกค้าประจำนะ แล้วมันเกิดเหตุอย่างนี้ไว้พี่หงลูกค้าประจำนะ ก็มาอยู่แล้วตั้งแต่ปกติคือแก๊งนี้จะไม่มาวันเสาร์นะปกติลูกค้าประจำร้านผมจะไม่เข้าร้านวันศุกร์เสาร์เสร็จแล้วก็เมื่อวานเนี่ย คือเหมือน วันศุกร์อ่ะมันเกิดเหตุก่อนเว้ยวันศุกร์อ่ะผมไปหา เครือญาติร้านประเภทเดียวกันพูดนี้แล้วกันนะไปหาเครือญาติร้านประเภทเดียวกันปุ๊บเจอแต่ตอนกลับมาในวันศุกร์เนี่ยคือบันเทิงมากเพราะว่าผมมาเต็มกราฟมาแล้วมาถึงร้านก็สนุกดิสนุกปุ๊บโน่นนี่นั่น แล้วภาพไอ้วันเสาร์เนี่ยไอ้วันเสาร์ผมก็ไปแบบอื่นๆเพราะว่าวันศุกร์หนักไงวันเสาร์ก็ไปอื่นๆนั่งร้านแป๊บหนึ่งคนนั้นก็มาคนนี้ก็มาลูกค้าประจำนะ พีคไปกว่านั้นคือลูกค้าอีกชุดหนึ่ง 2 ทุ่ม ไปงานศพมาขอจอง15ที่โอ้โหเมื่อวานผมกลับบ้านตี 2อ่ะตี 2เว้ยโคตรโคตรแบบเหนื่อยอ่ะ <coughs> กลับบ้านตี 2เมื่อวานใช่เลย เนี่ยเสียงยังไม่กลับมาเลยเหมือนเสียงมันยังไม่ตื่นพร้อมกับผมอะ <laughs> ซึ่งยังไงผมก็จะตื่นเวลาแบบ ผมจะเป็นคนตื่นเวลาเขาเรียกว่าอะไรดี คือ 8:30มันเด้งเลยมันเป็นเวลาแบบ เวลาชีวิตอะหมัดไปก่อนนะวันนี้เผลอๆเล่นไปก็มีคนกำหมัดอีกแล้ว <laughs> ผมน่าจะแบบเล่นแบบ น่าจะเละนะหนึ่งไม่ได้ stream เว้ยแล้ววันนี้ก็กำลังคิดอยู่ขึ้นไม่ขึ้นดีวะ ประมาณนี้นะ ทำไมหมุนน่ะ เอา กลับมายังอ่ะ ทำไมหมุนน่ะ เน็ตเน่าอีกแล้วแป๊บนึงนะ ขอเป็นเน็ตแป๊บหนึ่งได้ไหม ขอเป็นเน็ตแป๊บหนึ่งนี่คือสรุปคือ stream เราจะกลับมาไหม เน็ตมันไม่ดีนะอันเนี้ย เน็ตที่บ้านนี่บอกเลยว่า ปวดร้าว นะมันดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง ไป มันไปอยู่ตรงนู้น โทรศัพท์ของข้า กระตุกด้วยเหรอ ดีขึ้นยัง เน็ตแถวนี้แม่งไม่ไหวว่ะจริง ผมกลับมาหรือยัง นี่ผมกลับมาหรือยังเป็นที่ผมนะเน็ตผมมีปัญหา เน็ตผมมีปัญหาตอนนี้ผมกลับมายังอ่ะ กลับมายัง กลับมายัง โอ้ไม่นะ ฉันกลับมาหรือยัง อันนี้น่าจะเอานี้เข้านะ กลับมายังกลับมายัง มันรัวขนาดนี้วะ แต่น่าจะไหวนะ มีม้าไฟตัวเดียวนั่นนะปิดไปแล้วอ้าว